สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะพาพี่ๆนะคะ
มหาเฮงนะคะข้าวโพดก้อนโตเลยค่ะ
มาพบกับ น้องมหาเฮงนะคะ แล้วก็น้องเมตตาค่ะโอ้คนคนคนผิดคนผิด
คนอะไรมา
วันนี้นะคะ เราจะเอากล้วยมาให้น้องกินนะคะ เอากล้วยมาให้น้องกินจ้า อ่ะสวัสดีครับได้เร็วสวัสดีครับก่อน ครับก่อนเดี๋ยวให้กินกล้วย ครับก่อน อ่ะนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน โอ้โอ้ครับ ให้นั่งก่อนหรอ ครับครับ งานน้องกำลังสวยเลยนะคะพี่พี่
โอ้เคี้ยวกล้วยใหญ่เลย
อ่ะนอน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 หน่อยครับนอนหน่อยเร็วเดี๋ยวจะให้กินกล้วยนอนนอนนอนสวยๆก่อนนอนสวยๆก่อน ท่าอะไรเนี่ย
จ้าก่อนจ้า
จ้า
ครับครับผม
โอ้
อืม
โอ้ไม่ บอกนอนไม่นอนเลยถ้าไม่ใช่ไม่หญิง
ต้องเห็นนะคะพี่พี่ อืม
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อยครับจุ๊บพี่ๆหน่อย จุ๊บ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  อย่าจุ๊บแรงนะว้า
โอ้ยน้องกินกล้วยค่ะน้องอยาก
อ่ะขอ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  อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว
อ่ะ อ่ะจุ๊บจุ๊บก่อน สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อน โอ้ โอ้ ใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นโอ้ตู้ดังมันกล้านะ
ตัวดัง
โอ้ อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวใหญ่เลยพี่พี่งานน้องสวยนะคะพี่ดูสิคะ
นั่งลงหน่อยเร็วนั่งลงก่อนเร็วไม่ต้องมาจุ๊บหรอกให้นั่งลง
เอา
เอาขอก่อนเอาขอกล้วยหน่อยขอกล้วยหน่อยเอามวนสูงมวนสูง มวนสูงแบบเนี้ย โอ้ กะเตะอีกเนาะ อ่าอ่า อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะพี่ๆทุกท่านก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองด้วยนะคะ
โอ้หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
อันเหลืออันหนึ่ง ปีใหม่แล้วก็ขอให้พี่ๆร่ำๆรวยๆค่ะ
ถ้าเราดูคลิปน้องมหาเฮงนะคะ จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ
น้องน่ารักมากค่ะ
เป็นกำลังใจต่อ คลิปให้พี่ๆทำยูทูบ ต่อไปอีกนะคะ น้องกำลังกิน
พี่ๆท่านใดอยากมาเล่นกับน้องนะคะมาหาน้องได้จ้า อยู่หมู่บ้านช้างนะคะ บ้านตากลาง อยู่ข้างปั๊มพีทีค่ะร้านซิลิคอนโอท็อปค่ะ น้องน่ารักมากมีน้อง มหาเฮงแล้วก็น้องเมตตาค่ะอ่ะเมตตา เมตตามานี่เร็วโห คนนี้ คนนี้ก็สายโยกค่ะ อันนี้สายโยก หิวอีกแล้วเหรอ บรรยากาศนะคะ อืม กินอ้อย สาวน้อยอ้อยควัน สาวน้อยอ้อยควันค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะน้อยสวัสดีค่ะ ครับ เอาพี่เองขากล้วยก่อนเดี๋ยวให้กินกล้วยนะขากล้วยก่อนขากล้วยสวยๆเออโอเคครับ เอาขากล้วยขากล้วยอีกหน่อยขากล้วยหน่อยครับ กล้วยหมดแล้วเดินหนีเลยนะคะ อืม พี่มหาเฮงน่ารักมากนะคะพี่ๆ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะอู้ อะจุ๊บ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 พี่ๆหน่อยเลยจุ๊บอืมน่ารักนะพี่เฮงน่ารักนะ ไปก่อนนะไปก่อนนะบ๊ายบายนะบ๊ายบาย บ๊ายบายอะจุ๊บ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  เออเออจุ๊บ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  จุ๊บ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  เดี๋ยวมาหาใหม่ เออโอเคครับ อู้น้ำลายเต็มหน้าเลย